การโคลนนิ่ง การโคลนนิ่งคืออะไร และมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ
การโคลนนิ่ง หมายถึง การสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่ โดยไม่ได้อาศัยการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ คือสเปิร์ม กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย คือไข่ ซึ่งเป็นการสืบพันธุ์ตามปกติ แต่ใช้เซลล์ร่างกายในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่
ประโยชน์ของการโคลนนิ่งคือ ช่วยเพิ่มจำนวนพันธุ์สัตว์และพันธุ์พืชที่หายาก หรือพันธุ์สัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ เพราะการโคลนนิ่งสามารถให้กำเนิดพันธุ์พืชและสัตว์ได้เร็วกว่าการผสมพันธุ์จากธรรมชาติ ข้อเสียของการโคลนนิ่งคือ อาจจะทำให้การพัฒนาทางสายพันธุ์ที่ดีน้อยลง และอาจจะทำให้วิวัฒนาการลดลง และยังรวมไปถึงอาจจะทำให้การอยู่รอดทางเผ่าพันธุ์ลดลงได้
ตัวอย่างการโคลนนิ่ง ดอลลี่ แกะเพศเมียที่ถูกโคลนนิ่งจากห้องทดลองของสถาบันวิจัยในประเทศสกอตแลนด์ แม้ไม่ใช่สัตว์ตัวแรกที่ถูกโคลนนิ่ง แต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวแรกที่โคลนนิ่งได้สำเร็จ ถูกโคลนนิ่งขึ้นโดยใช้เซลล์จากต่อมน้ำนมของแกะตัวอื่น ดอลลี่เป็นแกะที่เกิดจากกระบวนการทางเทคโนโลยีชีวภาพ ด้วยวิธีการฝากถ่ายนิวเคลียส เป็นการถ่ายนิวเคลียสจากเซลล์ร่างกายของแม่แกะตัวที่หนึ่งไปแทนที่นิวเคลียสในเซลล์ไข่ของแม่แกะตัวที่สอง หลังจากนั้นใช้ไฟฟ้ากระตุ้นเซลล์ให้แบ่งตัวจนพัฒนาเป็นตัวอ่อน และนำไปฝังตัวในมดลูกของแม่แกะตัวที่สามเพื่ออุ้มบุญ
ปัจจุบันมีสัตว์หลายชนิดที่เกิดจากวิธีการโคลนนิ่ง ได้แก่ แกะ โค หนูถีบจักร สุกร แมว กระต่าย ม้า หนูขาว เฟอร์เร็ต กระบือ และอูฐ ทำให้นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจในการศึกษาเรื่องต่างๆ แตกแขนงออกไปมากขึ้น
วิธีการโคลนนิ่ง โดยมีขั้นตอนคือนำนิวเคลียสของเซลล์ร่างกายใส่เข้าไปในเซลล์ไข่ที่ถูกเอานิวเคลียสออกไปแล้ว โดยกระบวนการใช้นิวเคลียสจากเซลล์เต็มวัยของเซลล์ร่างกายของสัตว์เพศอะไรก็ได้ ไปที่เซลล์สืบพันธุ์ของสัตว์เพศเมียหรือเซลล์ไข่ โดยนำสารพันธุกรรม
หรือดีเอ็นเอ ที่มีอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ของเซลล์เพศเมีย หรือเซลล์ไข่ออกก่อนเซลล์ไข่ที่มีนิวเคลียสของเซลล์ร่างกาย จะพัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ โดยใช้ข้อมูลของสารพันธุกรรมจากนิวเคลียสของเซลล์จากร่างกายสิ่งมีชีวิตต้นแบบ สิ่งมีชีวิตใหม่จะมีรูปร่างหน้าตาลักษณะภายนอกเหมือนกับสัตว์ตัวที่เป็นเจ้าของเซลล์เดิมเกือบทุกประการ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ